ตัวฉันคือช้าง รูปร่างโอ่อ่า ประโยชน์นานา คนพาใช้งาน ตำนานเก่าแก่ มาแต่โบราณ ผู้คนกล่าวขาน คู่บ้านเมืองเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูโบนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่ก่อนอื่น เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ หลังจากที่เราดูอุปกรณ์กันแล้วนะคะ เราจะมาระบายสีรูปภาพกันเลยนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ระบายรูปภาพตรงนี้ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมระบายช้างตรงนี้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆพยายามระบายอย่าออกนอกเส้นสีดำนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราระบายเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยตัดได้เลยนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถตัดเองได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ากรรไกรนะคะ มันมีความคม หลังจากที่เราตัดแล้วได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดตามรอยนี้นะคะ เรามาตัดกันเลยค่ะค่อยๆตัดนะคะ หลังจากที่เราตัดได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กลับด้านแล้วก็ระบายส่วนตรงนี้นะคะ ให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราระบายเสร็จแล้ว เราก็กลับมาแบบนี้ แล้วให้เด็กๆนะคะ พับมาแบบนี้ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบีบตรงนี้นะคะ แล้วให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ทากาวบริเวณตรงนี้นะคะ แค่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้แล้วเราก็ ค่อยๆ ติด เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาช้างตรงนี้นะคะ มาติดกับตัว แบบนี้ โดยให้เด็กๆนะคะ ทากาวให้เต็มตรงนี้เลยค่ะ ค่อยๆทานะคะ นี่แล้วเราก็นำมาติด แบบนี้ เสร็จแล้วผลงานของเรา และนี่นะคะก็คือผลงานของคุณครูโบ เด็กๆทำทันกันไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะทำไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถ กลับไปย้อนดูคลิปได้เลย ในกิจกรรมสร้างสรรค์นี้นะคะ เด็กๆจะได้พัฒนานะคะ ในด้านประสาทสัมผัสระหว่างมือนี้นะคะ แล้วก็ตา แล้วก็จินตนาการของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆนะคะจะใช้สีอะไรมาระบายสีผลงานของเด็กๆให้สวยงามแบบนี้ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปลงมาในกลุ่มไลน์นี้ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าผลงานของใครที่ทำได้ออกมาสวยงามนะคะ และในวันนี้คุณครูก็ขอจบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ